หน่วยที่ สี่ การสรุปใจความสำคัญจากการฟังและการดู สี่จุดหนึ่ง ความหมายของการสรุปใจความสำคัญจากการฟังและการดู การฟังหมายถึงการรับสารทางหู ซึ่งเกิดจากการได้ยินโดยผ่านประสาทสัมผัสทางหู ถ้าเรื่องราวที่ฟังเป็นเรื่องราวที่สื่อความหมายได้ และมนุษย์สามารถนำไปคิดหรือปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง แล้วผู้ฟังทำความเข้าใจด้วยการตีความตามความเข้าใจ แล้วเกิดปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารที่ได้ฟัง การดูหมายถึงกระบวนการรับสารโดยผ่านสื่อ คือ ภาพและตัวอักษรต่างๆ ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่ก็ตาม การดูจะเกิดขึ้นพร้อมกับการฟังแล้ว ผู้ดูจะตีความสิ่งที่ได้เห็นตามความคิดความเข้าใจแล้วแล้วเกิดปฏิกิริยาตอบสนอง การสรุปความหมายถึง การสรุปส่วนที่มีความสำคัญจริงที่เป็นประเด็นสำคัญของเรื่อง ซึ่งเป็นส่วนที่มีคุณค่าสำหรับการบันทึกและจดจำ หรืออาจกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่าการสรุปคือการกลั่นกรอง การรวบรวมหรือลดข้อความที่มากมายให้เหลือแต่ส่วนสำคัญ สี่จุดสอง การสรุปความจับประเด็นสำคัญจากการฟังและการดูสื่อต่างๆ หลายคนคงเคยได้ฟังและดูสื่อชนิดต่างๆ มามากมาย บางชนิดก็เป็นการสื่อสารทางเดียว บางชนิดก็สามารถโต้ตอบได้ ไม่ว่าสื่อนั้นจะมีลักษณะใดก็ตาม เราก็ยังคงพยายามสรุปความจับประเด็นสารที่ส่งมา เพราะนั่นคือหนทางสู่การพัฒนาปัญญาของเรานั่นเอง หนึ่ง การฟัง การดูเพื่อสามารถสรุปความหรือจับประเด็นสำคัญของสารในการฟังและการดู เพื่อสรุปความหรือจับประเด็นสำคัญนั้น สอง ปัจจัยที่ทำให้ได้รับสารด้วยการฟังการดูมีประสิทธิภาพ ได้แก่ หนึ่ง ความสนใจ สอง สมาธิ สาม มารยาท สี่ ความพร้อม ห้า ประสบการณ์ สาม ข้อพึงปฏิบัติเพื่อให้การฟังการดูมีประสิทธิภาพได้แก่ หนึ่ง การมีจุดมุ่งหมาย สอง การสร้างสมรรถภาพการฟังการดู สาม สร้างศรัทธาต่อผู้ส่งสาร สี่ การสร้างทักษะทางภาษา ห้า การฟังหรือดูต้องนำไปใช้ประโยชน์ได้ หก นำไปสู่ความคิดที่ดี สี่จุดสาม การพัฒนาประสิทธิภาพการฟังและการดู การจับใจความสำคัญและรายละเอียดของเรื่องที่ฟังและดู คือ การแยกแยะเรื่องที่ฟังหรือดูว่าส่วนใดเป็นใจความสำคัญ ใจความสำคัญประกอบ หรือพลความ ซึ่งช่วยให้ผู้ฟังหรือผู้ดูทราบว่าผู้พูดต้องการสื่ออะไร เพื่อให้เกิดการทำความเข้าใจ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่าเรื่องนั้นๆ โดยหลักของการจับใจความสำคัญและรายละเอียดของเรื่องที่ฟังและดูมีดังนี้ หนึ่ง ตั้งใจฟังหรือดูตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะอาจมีการสรุปใจความสำคัญไว้ตอนกลางหรือท้ายเรื่อง สอง พยายามจับประเด็นว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไร สาม พิจารณาประโยคใจความสำคัญ ซึ่งจะกล่าวถึงใจความสำคัญของเรื่องเอาไว้ ส่วนข้อความอื่นๆ เป็นพลความที่นำมาใช้ขยายหรือสนับสนุนใจความสำคัญ ประโยคใจความสำคัญสามารถพบในตำแหน่งใดก็ได้ทั้งตอนต้น ตอนกลาง และตอนปลาย แต่โดยมักพบในตอนต้นเรื่องเพื่อจะทำให้ผู้ฟังหรือดูรู้ว่ากำลังพูดเรื่องใด มีประโยชน์และขอบเขตอย่างไร สี่จุดสี่ การวิเคราะห์ข้อเท็จจริงจากเรื่องที่ฟังและการดู การวิเคราะห์ คือ การคิดโดยแยกระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น พิจารณาเจตนาของผู้พูด และความน่าเชื่อถือของสารอย่างมีสติ การวิเคราะห์นี้จะช่วยให้เราเป็นคนมีเหตุผล รู้จักพิจารณาไตร่ตรอง ลักษณะของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริง คือข้อความที่กล่าวถึงความเป็นจริงตามธรรมชาติ มีความสมเหตุสมผล ข้อคิดเห็น คือข้อความที่แสดงทัศนะ ความรู้สึก ความคิด ความเชื่อส่วนตัว ที่สืบเนื่องมาจากข้อเท็จจริง ซึ่งผู้อ่านจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ได้ เช่น ผมเชื่อว่าคนไทยจะต้องรักและสามัคคีกัน หลักการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูมีดังนี้ หนึ่ง ฟังหรือดูเรื่องราวให้ตลอด จับใจความสำคัญให้ได้ สอง พิจารณาแยกแยะเรื่องราวที่ฟังโดยหาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น สาม แยกแยะข้อความค้นหาส่วนที่เป็นเหตุและส่วนที่เป็นผล สี่ อธิบายว่าผู้พูดมีวัตถุประสงค์หรือเจตนาในการพูดอย่างไร ห้า นั้นเชื่อถือได้หรือไม่ เพราะเหตุใด หก ขณะฟังหรือดู ควรสังเกตท่าทาง น้ำเสียงของผู้พูด เพื่อดูความสัมพันธ์ของท่าทางและเนื้อความ สี่จุดห้า วิจารณญาณในการฟังและการดู ปัจจุบันการสื่อสารมีหลากหลายช่องทาง ส่งผลให้สารอาจเกิดความคลาดเคลื่อนได้ทุกขณะ เราจึงควรฟังและดูสารอย่างมีวิจารณญาณ โดยพินิจวิเคราะห์เนื้อแท้ของสาร วินิจฉัยสารว่าจริงหรือเท็จ ด้วยหลักเหตุผล รวมทั้งใช้ปัญญาและประสบการณ์ตีความสถานภาพและเจตนาของผู้ส่งสารร่วมด้วย ซึ่งมีหลักการดังนี้ หนึ่ง พิจารณาผู้ส่งสารว่ามีจุดมุ่งหมายและความจริงใจในการส่งสารเพียงใด สอง พิจารณาผู้ส่งสารว่ามีความรู้ ประสบการณ์ หรือความใกล้ชิดกับเรื่องราวในสารนั้นเพียงใด สาม พิจารณาผู้ส่งสารว่าใช้กลวิธีการส่งสารอย่างไร ใช้วิธีธรรมดาหรือซับซ้อนอย่างไร สี่ พิจารณาเนื้อหาของสารว่าส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงและส่วนใดเป็นข้อคิดเห็น ห้า พิจารณาเนื้อหาของสารว่ามีความเป็นไปได้และควรเชื่อเพียงใด สี่จุดหก การประเมินค่าเรื่องที่ฟังและการดู การประเมินค่าคือการพินิจคุณค่าของสารที่รับว่าดีหรือไม่อย่างไร โดยอาจจะใช้แบบประเมินเป็นข้อๆ หรือองค์รวมในคราวเดียวก็ได้ ซึ่งหลักการประเมินค่าเรื่องที่ฟังและดูมีดังนี้ หนึ่ง จับให้ได้ว่าเรื่องที่ฟังนั้นให้ความรู้หรือความเพลิดเพลินอย่างไรบ้าง สอง ผู้ฟังได้รับความรู้เพิ่มเติมอะไรบ้าง สาม ฟังแล้วได้ข้อคิดหรือคติสอนใจอะไรบ้าง สี่ ความรู้ที่ได้มาใหม่อย่างเป็นลำดับขั้นตอน